อยู่ดีดีเธอก็ให้มา ให้เอเซเรามา <laughs> ทั้งตัวและหมดหัวใจ
ไอ้สัตว์ เสียงก็อย่างนี้ ขยันร้องซะด้วย <laughs> เออ
<laughs> ดีใจอ่ะเออ
ดีใจ ถือว่าเป็นเรื่องช็อกเหมือนกันนะ
ใช่
ตกใจกันเมื่อคืนก่อนนอนเนอะอะไรวะนะ
มาไว
<laughs> มาไวไปไว
เขาไม่เรียกว่าปาด
เออเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าปาด
โอ้โห
<laughs> ขออภัยค่ะปิดเสียงกันทันไหม
<laughs> เออ เสียงแหลมดีจังเลยเว้ย
อ่ะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันเนอะแล้วก็รวมไปถึงมีทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ด้วย
<laughs> ครับ ใช่แล้วจัดโดยอลันเชียเลอร์เหมือนเดิม
ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ NR เจ็ดวันเจ็ดคอนเทนต์นะคะ วันนี้ NR คนเบา
เข้ามา
บักไม่
มาได้มาได้
ไม่
เฮ้ย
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 เอ้ย คอนเบาก็คือข่าวบอลแหมแกก็ไม่จบให้ฉันด้วย
อ๋อ ผมชอบ ผมชอบ <laughs> ผมชอบมากเลยตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
อ่า NR คอนเบาก็คือข่าวบอลนะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันเนาะ
ครับ ใช่ฮะ
แบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยครับ
ครับ และนี่คือคอนเทนต์ที่คุณดูแล้วพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขา
ไม
ไม่รู้เรื่องเร
่รู้เรื่อง
ก่อนจะไปดูคลิปต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ครับผม
และคลิปนี้ขอบคุณยังไม่มี
ยังไม่มี และอยากให้มีนะคะ
ใช่ครับผม
ส่งข้อมูลกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ
ได้เลยครับ nrsportsradio at gmail dot com ผู้ใหญ่ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับฟู่
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่เราจะคุยกันเลยดีกว่า
คือทีมยอดเยี่ยม matchday แรกของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล
ผม
สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก จัดโดยอารันเชเลอร์เหมือนเดิมที่น่าสนใจนะคือเชเลอร์จัดนักเตะซันเดอร์แลนด์ลงไปในทีมถึง
อืม อืม
สาม คน ซึ่งปกติเชเลอร์จะไม่ค่อยเอ่ยปากชมนักเตะซันเดอร์แลนด์นักเตะซันเดอร์แลนด์มากเท่าไหร่เพราะเหมือนเป็น
อ่าเขาเป็นคู่แข่งกันปะ
อริร่วมเมืองประมาณนั้นซันเดอร์แลนด์กับอานิวคาสเซิลก็เริ่มที่ผู้รักษาประตูครับดาวิดรายา
ครับ กองหลังลาปู่เฮ้
แน่
เออไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ดาวิดรายาเกมล่าสุดเจอแมนยูเจ็ดเซฟมั้งมีโอกาสเซฟไปทั้งหมดเจ็ดเซฟ
อ๋อ ใช่ ที่แน่ๆคือจ่อจ่อเอยอะไรเอยจังหวะที่มันควรเข้าอ่ะที่แบบใจเราแบบไปแล้วอ่ะ
ใช่ เออ
เซฟได้
เซฟได้ก็ถือว่าเหนียวนะใช่โอ้ลืมบอกแผนก่อนเชเลอร์เขาจัดเป็น
ครับผม <laughs> อ๋อ
สามสี่สาม
ครับ
เออซึ่งมันอาจจะบางคนบอกเอ้ยแผนนี้มันเล่นไม่ได้จริงๆเขาจัดแบบให้มันแบบใส่ลงไปได้เฉยอะไรอย่างงี้ไม่ได้ซีเรียสเล่นได้เล่นไม่ได้นะครับกองหลังคนแรกครับแดนบาเลตกองหลังของซันเดอร์แลนด์
อืม ครับผม โอ
ต้องบอกว่าเกมแรกเปิดมาในพรีเมียร์ลีกก็เดบิวต์แล้วก็ทำได้ดีเลยแล้วก็จัดไปหนึ่งประตูด้วยสำหรับคนแรกคนที่สองครับแดนเบิร์นของนิวคาสเซิลเขาบอกว่าแดนเบิร์นเนี่ยเป็น
้ ครับผม
key man คนสำคัญที่ช่วยให้นิวคาสเซิลน่ะยันแอสตันวิลล่าได้วันนั้นเพราะนั้นน่ะวิลล่าก็บุกเพลินๆนะ
อืม
วิลล่ามันก็จะสวนจะเอาจะเอาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ทำมันเล่นไปครับแล้วก็อีกหลังอีกหนึ่งคนก็คือมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลซเขาบอกเป็นผู้นำในเกมรับแล้วก็เล่นได้ความมั่นใจปิดเกมได้ดีเลยวันนั้นก็เสมอกับเชลซีไปศูนย์ศูนย์
ครับ อืม ค่ะ ใช่ทั้งทั้งที่จริงเกมวันนั้นเชลซีเล่นดีด้วยนะ
ถูกต้อง
โอ้แต่ว่าผลจบแบบนี้ก็ถือว่าเขาคือคนสำคัญคนหนึ่งเลย
เออก็ถือว่ากองหลังก็ได้เครดิตไปเก็บ clean sheet อ่าให้ทีมได้อะไรอย่างนี้ขึ้นมาที่กองกลางสี่คนฮะคนแรกก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสเลยกองหลังอ่ะกองกลางคนใหม่
ใช่ผม อืม
playmaker คนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปีอร์ลงมานั้นจัดไปสอง
โคตรด
assist แล้วก็มีลูกพงลูกพิวอะไรด้วยผมแล้วก็ต่อมาก็ไอพี่เดียร่าของซันเดอร์แลนด์เหมือนกันมิดฟิลด์คนนี้นะเขาบอกว่าที่ที่เราเคยคุยว่าเขาเอามาแทนซื้อมาแทนโจบอ่าโจบ
สี่ โจ๊ก ใช่
ใช่เซเตก็ดูเหนือกว่าโจบทุกอย่างประมาณนี้แล้วก็เล่นได้ดีจริงนะสำหรับวันนั้น
ดุดันแล้วก็ทะลุเข้ากรอบเขตโทษได้ด้วย
เออ ถูกต้องครับอีกหนึ่งคนก็คือทีนี่ไลสเดอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไอ้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเราเห็นฟอร์มแล้วคือแบบโอ้ยเก่งๆไอ้ตัวนี้เว้ยเออก็ปีแล้วก็แบกมิลานหนักอยู่
ค่ะ อืมเนาะ ใช่
ปีนี้ก็มาเล่นกับซิตี้แล้วก็โหโชว์ผลงานได้ดีเลยจับไปหนึ่งประตูหนึ่ง assist วันนั้นและกองกลางคนสุดท้ายอองตวนเซเมนโยถึงวันนั้นทีมจะแพ้ลิเวอร์พูลไป
อ่า
สี่สอง ก็ตามแต่ต้องบอกว่าไอ้เหี้ยเซเมนโยแม่งแบบจี๊ดมากโซโล่คนเดียวไปยิงก็ทำมาแล้ว
ครับ ค่ะ อืม ครับผม
เออแล้วก็วันนั้นยิงไปสองประตูนะสำหรับองตวนเซเมนโยจริงๆอ่ะทีมใหญ่สนใจเซเมนโยเยอะมากช่วงตลาดเปิดแรกๆอ่ะแต่บอร์นมัธแบบรู้แกวกูจับเซ็นสัญญาใหม่เลยกูต่อสัญญาเลย
อืม <laughs> จะปล่อยใครไปได้ยังไงอีกมันไม่ได้แล้วบอลมัด
เออ แล้วเซเมนโยคือสำคัญจริงสำหรับเออสำหรับบอร์นมัธนะแล้วก็หน้าสามคนคนแรกฮะริชาริซอนวันนั้นจัดไปสองประตู
อืม อืม อย่างสวยเลย
half volley ลูกหนึ่งแล้วก็จักรยานอวกาศลูกหนึ่ง
อืม เฮ้ยอากาศอากาศพอ
มันมันเหนือคนอื่นไง
เอามันพุ่งออกไปเลยเหรอ
อาร์ไนแห่งสเปอร์
เออไม่ต้องจับปุ้
ไม่ต้องจับเขาเรียกอาร์ไนแห่งลอนดอนเหนือแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับเออร์ริงเบลฮาแลนด์
งเข้า อืม
ถือว่าเครื่องติดนะ
ใช่มาไวเลย
เปิดเกมแรกมาก็ยิงไปสองประตูเลยรอบปีนี้ผมว่าฮาแลนด์มีโอกาสที่จะพาซิตี้ไปได้ไกลเหมือนกันเพราะว่าปีแล้วอ่ะฮาแลนด์ก็เจ็บด้วยอะไรด้วย
เออ ใช
เอ่อก็น่าเสียดายแล้วก็พาซิตี้แบบแกว่งๆไปเหมือนกันก็มีผลนะแล้วก็กองหน้าคนสุดท้ายครับคริสวูดอันนี้อาร์ไนแห่งนิวซีแลนด์
ค่ะครับ อืม โอ้โหอันนี้มันของแน่อยู่แล้ว
ไอ้นี่มันโหดอยู่แล้วยิงไปสองประตูแบบเฉียบๆก็คือมีลูกนึงคือมันยืนยิงเฉยๆเลยอะคริสวูดอ่ะ
อืมก็คือเขาคือตัวสำคัญคนหนึ่งมากๆเลยของฟอเรสอะที่พาทีมมาได้แบบมีขึ้นมาลุ้นตอนแรกแบบอยู่อันดับต้นๆของลีกอะ
อืม ครับ ใช่ แล้วก็ผู้จัดการทีมครับอารันเชเลอร์เลือกลีจิสเลบิช
ใน
ผู้จัดการทีมของซันเดอร์แลนด์เปิด
คิดดูอะเลือก manager คือแบบซันเดอร์แลนด์อะ
เออ ซันเดอร์แลนด์ก็ไม่โหดได้ไงก็เปิดตัวด้วยการคว้าสามแต้มเอาชนะเวสต์แฮม
เออ ใช่
สามศูนย์
ใช่แล้ว
เป็นถือว่าเป็นฟอร์มน้องใหม่ที่ผมว่ามันเกินคาดที่สุด
มาดีมากๆอ่ะอืมค่ะ
ใช่ใช่ครับและนี่ก็เป็นทีมยอดเยี่ยมนะที่จัดโดยอลันเชียเลอร์ ขอย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะจัดโดยอลันเชียเลอร์ไม่ใช่กุ๊กไม่ใช่ลี่เล้งย้ำกันไว้เพราะว่าบางคนเขาจะหูจะดับไปช่วงที่เราจัดแล้วไม่มีนักเตะที่เขาชอบ
โอเค โอเคโอเค
หูเขาจะไม่ได้ยินอะไรแล้วปุ๊บหูจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออโอเคเขาเข้าใจแล้วเชื่อว่าคนดูเข้าใจแล้ว
ใช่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  เราก็เลยบอกว่าอารันเชียเลอร์เป็นคนจัด
เชียร์เลอร์
ใช่ใช่ใช่
อ่ะตามนั้น
ครับ
ทีนี้เรามากันที่ข่าวกันบ้างดีกว่า
ได้เลย
ข่าวที่บอกเลยว่าโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ประจำค่ำคืนที่ผ่านมาดีกว่า
โหเป็นเรื่องที่มันมากนะจริง
ตีสามกว่าตีสี่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนอยู่ดีๆเด้งพรึบขึ้นมาเพราะอยู่ดีๆเธอก็ให้มา
ยาวๆกันไป ครับ เออโอ้โหงงนะ
ให้เอเซ่เรามา
เอองงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอยากรู้เรื่องนี้มากเลย
เออ จากตอนแรกที่แบบจะไปสเปอร์คือรีบแบบตัดใจแล้วคิดว่าคงไม่มาหรอกแน่ๆแล้วเอออยู่ดีๆอาร์เซนอลก็มีข่าวว่ามีการดิวกับเอเซ่แล้ว
ครับ อาคิดว่าจบแล้วใช่ใช่ ครับ ขยับเข้ามาใกล้เธอแบบนี้
เออ
ชิดเข้ามาแล้ว
ไอ้ที่แน่ๆคือเขาบอกว่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันเรียบร้อยเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการไม่ยังไม่ได้มีการเซ็นเอกสารแต่ถ้าใครติดตามพวกตามเพจอาร์เซนอลเอกสารยังไม่มาหรอก
เออ อ่าฮะ
แต่รูปวาดมาแล้วที่อุโมงค์
มาแล้วมันมีภาพหลุดที่อุโมงค์ของอาร์เซนอลถูกไหม
ใช่ตรงอุโมงค์ที่จะไปเอมิเรตสเตเดียมอ่ะมันจะมีอุโมงค์ที่เหมือนเขาชอบมาเขียนทำรูปกราฟฟิตี้ต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นรูปนักเตะ
อ่าอ่า อ่าครับ
นักเตะเอเซ่รูปมาแล้วเรียบร้อยใช่
มาแล้วอ๋อเหรอโอ้
ไวมากคิดดู
เอองานไวจริง
<laughs> อ่ะแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะเดวิดออสตินค่ะก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเอเบรชีเอเซ่นะคะมีรายงานว่าข้อเสนอของดีลนี้เนี่ยมีมูลค่าใกล้เคียงกับค่าฉีกสัญญาของเอเซ่ที่เพิ่งจะหมดไป
เออ ครับ อืม ห้าสิบห้าบวกห้าป่ะ
ประมาณอยู่ที่รวมๆแล้วคือประมาณหกสิบแปดล้านปอนด์
เออ อ๋อโอเคครับ
ซึ่งจริงๆจำนวนนี้เป็นจำนวนที่สเปอร์ก็พร้อมจะจ่ายเช่นกันนะ
อ่าฮะอ๋อ
แต่ไปไปมามามันมาจบอยู่ที่อาร์เซนอลค่ะแล้วก็อย่างที่ลี่บอกก็คือตอนนี้เงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะกับทางอาร์เซนอลเนี่ยมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ตัวเอกสารนะคะ
ครับ อืม ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าพูดถึงจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้
ฮะ
สเปอร์ก็บรรลุข้อตกลงกับพาเลซแล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็ก่อนนี้มีข่าวว่าแบบเอ้ยนักเตะก็สนใจย้ายไปสเปอร์อะไรพวกเนี้ยเออ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเขาบรรลุข้อตกลงไปตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา หลังจากที่สเปอร์เขาคุยกับทางพาเลซมาประมาณสิบกว่าวันเนาะ
ครับ อืม
แต่สุดท้ายมันก็สรุปดีลกันไม่ได้ จนกระทั่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเย็นเมื่อวาน
ครับ
อยู่ดีๆมันมีรายงานมาทางจากอาร์เซนอลเนี่ยแหละว่าไคฮาเวตมีอาการไคฮาเวตวะ
เออเออ เคอร์วิกเคอร์วิกใครเคอร์วิก
<laughs> อยากกินเค้กแหละเลดเวลเวต
เออ เออเควิก
ไคฮาเวตมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่ได้รู้ในรายละเอียดว่าแบบบาดเจ็บเยอะน้อยแค่ไหน
เออจะพักไหมอะไรไหมอืม
ใช่พักนานหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าหลังจากมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บ
ครับ
อาร์เซนอลถูกรายงานว่ากระโดดกลับเข้าไปในตลาดซื้อขายอีกครั้งหนึ่ง
โห
เนี่ยแหละใจคอกูไม่ดีเหมือนกันอะเพราะการที่อาร์เซนอลแบบกลับลงไปทันทีแบบนี้แปลว่าฮาแวร์ต
เหรอ อืมมันฉุกเฉิน
เออฮาแวร์ตหนักไหมหรือยังไงเออนึกออกไหมอันนี้เดี๋ยวรอติดตาม
ใช่มันอาจจะฉุกเฉินใช่ อืมอืมครับ
แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้สำหรับดีลของเอเซ่นะคะ มีรายงานนะคะว่าอาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอกับพาเลซที่ หกสิบ ล้านปอนด์แล้วก็ add-on อีก
ครับ
แปด ล้านปอนด์
โอ้โหก็หก สิบแปด ล้านเท่ากับราคาที่ค่าฉีกสัญญาที่พาเลซเคยตั้งไว้เออ
ใช่ ใช่ที่เพิ่งหมดไปใช่ใช่ใช่เอาล่ะคราวนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการแย่งตัวเอเซ่แล้ว
ฮะ
ขอพามาดูไทม์ไลน์การแย่งตัวกันไหม
เออมันเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์นะคะเริ่มก่อนเลยที่เดือนกรกฎาคมเอเซ่เนี่ยตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่อมาค่ะอาร์เซนอลเนี่ยก็มีการเปิดเจรจาอย่างเป็นทางการกับพาเลซนะคะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยพวกเขาก็กำลังเจรจากับเยเคเลสด้วย
ใช่ ครับ ฮะ อืม
เป็นช่วงไทม์ไลน์ไปพร้อมๆกันต่อจากนั้นค่ะเดือนสิงหาคมนะคะสเปอร์ก็มาให้ความสนใจเอเซ่
ไปคู่กัน เออ
หลังจากที่เจมส์แมดิสันเนี่ยต้องเจ็บแล้วก็พักยาว
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆคือช่วงประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า สิงหาเนี่ยก็คือมีข่าวว่าสเปอร์ใกล้จะปิดดีลเอเซ่ได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหมือนจะไปทางสเปอร์แล้ว
ครับ อืม ใช่ ครับ
นะคะแต่ว่าเมื่อวานค่ะก็มีข่าวออกมาว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยไคฮาแวร์ตเจ็บ
เออโอ้โห
ที่เมื่อกี้เราบอกไป
อืมอืม
หลังจากนั้นพอฮาแวร์ตเจ็บปุ๊บก็มีการยื่นข้อเสนอจากอาร์เซนอลทันทีนะคะ
ครับ
อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอให้กับพาเลซและทำให้ดีลระหว่างเอเซ่กับสเปอร์หยุดชะงักทันทีด้วย
อืม เบรกไว้ก่อน
สุดท้ายแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมก็คือเนี่ยแหละล่าสุดนี้อาร์เซนอลก็บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเอเบเรชีเอเซ่ด้วยค่าตัว
ครับ โห
หกสิบ ล้านปอนด์บวก add-on นะคะ
เออ
นั่นแหละแล้วก็ถือว่าอย่างที่ลี่คุยไปก็คือมันทางวาจาต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เหลือแค่เอกสารต่างๆแค่นั้นเองนะคะโดยที่เอเซ่นะคะจะลงเล่นให้กับพาเลซในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟในคืนวันนี้ก่อนที่จะเข้ามาตรวจร่างกายกับทางอาร์เซนอลนะคะ
อืม โอเค
ก็หวังว่าอย่ามีอะไรเกิดขึ้นในคืนนี้นะ
ใช่เพราะเหมือนพาเลทเขาต้องไป pay off อะไรพวกนี้ก่อนคอนเฟอเรนซ์ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะซึ่งเอเซ่เนี่ยเคยเป็นเด็กอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลมาก่อนด้วยนะคะก่อนที่จะถูกปล่อยตัวไปจากทีมตอนอายุ
ครับ
สิบสาม ปีนะคะ
อื
แล้วก็เรียกชื่อว่าการที่ได้เอเซ่มาเนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่มมิติเกมรุกให้กับทางอาร์เซนอลได้ดีเลยเพราะว่าเอเซ่เนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือเล่นได้ทั้งปีกซ้าย
ม ใช่
และเป็นกลางรุกได้ด้วย feel เหมือนเป็น
เออ
playmaker ได้ด้วย
ใช่เขาหลักๆเขาคือ
อืม
playmaker อยู่แล้วแต่ความสามารถของเขาอ่ะมันมันเล่นซ้ายได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็หน้าต่ำบางครั้งก็ได้ด้วย
เล่นได้เนี่ยทีเนี้ยผมแอบกลัวใจอาร์เตต้าเหมือนกัน
อ๋อ ว้า
เออแอบกลัวเหมือนกัน
ฉันมียอเคเลสอยู่
เอาเชื่อไหม <laughs> อ่าผมกลัวอ่าผมก็แอบลังเลอ่ะ
แกอย่าเจิมติ
คุณเอาคุณไม่ได้เจิมนะคุณคำนวณดีนะกลางคุณอ่ะเดเคไลท์หลักเลย
แน่นไปหมดแล้ว เออ
ซูบิซูลินเมนตีเนี่ยมาและเล่นดีด้วย
เออ จ้ะซูบิเมนดี้มาละ
อีกคนหนึ่งอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้คือเดคไลไอไลเอ้ยไม่ใช่โอเดกาด
ไหล โอเดกาด อืม
ขาดไม่ได้สามคนเนี้ย
อืม เมเลโนอีก
มิเกลเมริโนอีก
เมเล เมเลโนสำรองอีก
ผมถามหน่อยแล้วซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดแต่เนี้ยซ้ายอ่ะคุณมีมาโดเอเก้ที่สามารถเล่นได้คุณมีอ่าทอซาที่ต่อสัญอ่าที่เราเรามีคุยกัน
อืม อืม ทอสซาที่ อ่าใช่ใช่
แล้วก็คุณมีอ่าลูกรักมาร์ตี้ทีเนี้ยเอเซ่อยู่ตรงไหน
มาร์ตี้
คือแล้วพอมันมีข่าวว่าคายฮาแวร์ตเจ็บเนี่ย
แล้วในเกมแมนยูอ่ะตอนแรกโยเคเลสลงเสร็จปุ๊บเปลี่ยนโยเคเลสออกเป็นฮาวเวิร์ดลงตัวหน้าต่ำแทนใช่ไหม
ใช่ เออ แล้ววันนั้นเกมมันรู้สึกว่าอ้าวผมพูดตรงนะ พอเอาโยเคเลสออกแล้วฮาแวร์ตลงไปแบบนั้นนะเกมอาร์เซนอลดีขึ้น
มิติ ใช่
ชัดเจนเลย
อืม
แล้วผมคิดว่า เอ๊ะ ผมก็ได้แอบคิดว่า เอ๊ะ สุดท้ายเนี่ยพี่ต้าเนี่ย
ลี่หวังว่าให้มันเป็นทางเลือกหมายถึงว่าในวันไหนลี่ยังอยากให้ระบบของอาร์เซนอลน่ะมัน
อ่าอ่าอ่า ครับ
support หน้าเป้าธรรมชาติของโยเคเลสที่ไล่มาก่อนเอาอันเนี้ยให้มันลงตัวก่อนคือลี่เข้าใจว่าการที่ในเกมแมนยูแล้วแบบเออพอฮาแวร์ตลงมามันดูมีมิติมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันเล่นระบบนี้กันมานานไง
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่ <coughs> อ่ารู้อยู่แล้ว
มันอาจจะเข้าใจกันเออ
รู้มืออยู่แล้ว เออเออ
แต่ก็หวังว่าการเอาเอเซ่เข้ามาเนี่ยขอให้มันเป็นคงแบบเดิมเอาไว้แต่อย่าเพิ่งเอามาเป็นแกนหลักแกนหลัก
อ่า อย่าเพิ่งเปลี่ยนอะไรมากมาย
เอออันนี้ลี่หวังว่า
อ่า
<laughs> แกน
ไม่รู้นะผมก็ <laughs> ผมลองคำนวณดูดี เอาคุณคิดใกล้ใกล้ๆผมปะล่ะ
โอ้ยกูคันหัวเลย
เอาคุณคิดใกล้ๆผมปะล่ะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยหน้าเป้าเราเจ็บเขาก็ไปซื้อเพิ่มมาอะไร
คือมันทันทีทันใดอ่ะนึกออกไหม
มันแบบเอ๊ยยังไงวะเนาะ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตาม
เออเออเออไปลุ้นไปลุ้นเอาแล้วกันสำหรับแฟนนะว่าสุดท้ายเนี่ยเอเซ่เนี่ยถ้ามันมาเนี่ยมันจะได้เล่นตรงไหน แต่ขอให้มันเล่นฝั่งซ้ายเป็นหลัก
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เรามีเกริ่นไปว่าฝั่งซ้ายนอกจากมีมาร์ตี้แล้วแล้วก็เอเซ่อาจจะไปเพิ่มได้ใช่ไหมแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่ยังอยู่กับอาร์เซนอลต่อนั่นคือเลียนโดทอสซา
ฮะ อืม ใช่ทอสซา
ใช่คือเมื่อวานเรามีการบอกแล้วว่าจริงๆทอสซาคืออยู่กับอาร์เซนอลต่อแหละเพราะว่าตอนนี้เซ็นสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะคะย้ำอีกรอบนึงคือการเซ็นสัญญานี้ไม่ได้เป็นการขยายสัญญาออกไปนะ
ครับ อืม อ่าฮะ
เป็นสัญญาที่ระยะเวลาเท่าเดิมคือจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ว่าในสัญญาเนี้ยเป็นการปรับค่าเหนื่อยให้มันสูงขึ้น
อ๋อเพิ่มค่าเหนื่อยโอเค
อืม ใช่แล้ว แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าทอสซาเนี่ยเจรจากับอาร์เซนอลมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ให้เพิ่มค่าเหนื่อยของเขาให้มันสอดคล้องกับบทบาทของเขาในทีม
อืม
ซึ่งตอนนี้พอมันตกลงกันได้มันก็เลยลงตัว
โอเคทั้งนั้นก็จบสวยเพราะทอสซาก็อายุพอสมควรเหมือนกันนะเขาก็อยากได้สัญญาฉบับสุดท้ายที่มันดีที่สุดอ่ะ
ครับผม ใช่แล้ว ตัวแหละ ให้มั่นใจกับอนาคตตัวเองหน่อย
ใช่ ใช่มันจะได้แบบเออ
ค่ะ
กูจะได้เออ กูรู้ กูทำงานนี่เว้ยอะไรเงี้ยได้เงินเดือนเท่านี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ครับผม
ครับผมข่าวต่อมาก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานเหมือนกันที่เรามีรายงานไว้ว่านิวคาสเซิลสนใจยูฮามิซ่าแล้วก็มันมีรายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยยื่นไปแล้วนะ
อืม
สามสิบห้าบวกห้าล้านแต่เบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธ
จ้ะ ปึ้ง
เบรนท์ฟอร์ดมึงอย่าตลกไอสัตว์กูจะขายห้าสิบเออเบรนท์ฟอร์ดมึงอย่าเรื่องเว้ยเออมึงไม่รู้ข่าวกูหรอกูตั้งห้าสิบ
เออ เออ
มึงมายื่นสี่สิบมึงเล่นแง่แบบแมนยูนะ
เออ
มาบิดกูทีละห้าทีละสิบนี่เดี๋ยวมึงจบหกสิบเจ็ดสิบนะ เอออย่าทะลึ่งนะนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดบอกงี้ได้ก็มันมีรายงานมาประมาณนี้แล้วก็ส่วนส่วนวิซ่ากับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ต้องกลัวคือหักเรียบร้อยแล้วยอมหักไม่ยอมงอ
ครับ อืม ฤดูกาลนี้ช่วงซื้อขายนี่หักกันหลายคู่เหมือนกันเนาะ
ก็แนวรุกนี่ละคุณผมบอกแล้วมีหลายคนอยู่แนวรุกนี่ละคุณ
มีคนชอบนะแฮชแท็กนี้ของคุณมานะไอคลิปเมื่อวานอะ
ใช่อะ <coughs> อีซัก
แนวลุกเนี่ยละคุณ
อีซักกานาโชวิซ่าแนวรุกแนวเลเนเนวคุณ
สามคน
เออประมาณนี้ข่าวต่อมา
ค่ะ
Here we go ฮะ
วู
ดักลาสหลุย
้ ครับ
บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวมาเล่นให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์พ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบ ล้านยูโร
เดี๋ยว
ก็คือก่อนอันนี้ดักลาสหลุยเนี่ยเป็นนักเตะของแอสตันวิลล่าถูกขายไปให้กับยูเวนตุส
อืม ครับ
ยูเวนตุสใช้งาน หนึ่ง ปี แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่อยากใช้แล้วฉันก็เลยจะปล่อยกลับมาก็ตอนนี้ก็เป็นฟอเรสที่ยืมตัวดักลาสลุยมา
อืม ค่ะ ผม
แล้วก็เดี๋ยวซื้อขาดกันอีกทีหนึ่งในซีซั่นหน้าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ฟอเรสยังไม่หมดนะเขาบอกโรมาโน่เนี่ยมีรายงานว่าฟอเรสกำลังเจรจาขั้นสูง
ค่ะ
ก็คือแบบเจรจาคืบหน้าไปทางที่ดีกับเซวินยาสนใจดึงตัว
อืม
โอ้โหเป็นชื่ออะไรเนี่ย
โคเซอังเคลคาโมนา
คาโมนาแบ็คขวาชาวสเปนปัจจุบันเนี่ยอายุ
เออ
ยี่สิบสาม ปีและมีสัญญากับเซบีย่าจนถึงปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบแปดคาดว่าค่าตัวเนี่ยราว
อืม
สิบสอง ล้านยูโร ก็ต้องรอดูว่าฟอเรสจะเสริมในตลาดนี้จะจบไหม ผมว่าซื้อซื้อจบยากเหมือนกันสำหรับฟอเรสแล้วก็มีรายงานของฟอเรสยังไม่หมดนะเดี๋ยวนั้นติดรายงานว่าฟอเรสเนี่ยกำลังให้ความสนใจแมตตี้แคชหรือแมต้ตี้กาลาเนี่ยแบ็คขวาของแอสตันวิลล่า
อืม โอ แคทก็แคท
อ๋อ
ถ้าแกจะกะลาแกเล่นตั้งแต่แรกสิ
อ๋อขอโทษขอโทษเอาบางคนอาจจะได้ยินอยากได้ยินกาลาอะไรอย่างเงี้ยเออหรือแมตตี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
บี ที เอส เนี่ย
โอ้ยแมตตี้แคท
<laughs> แมตตี้แคสเนี่ยเออเขาบอกว่าวิลล่าให้ความสนใจอยู่
โอ้
แล้วก็สถานการณ์ของวิลล่าที่สนใจเอริโกรูอิสเนี่ยแบ็คขวาของแมนซิตี้เนี่ยควบคู่ไปด้วยก็คือสนใจคู่เลย แต่ทีเนี้ยผมจำได้ว่าเหมือนลูอิสออกมาพูดว่าเขาไม่ได้อยากย้ายไปไหนนะ
ค่ะ เขาเขายังอยากอยู่กับซิตี้ต่อ
ใช่แต่ถ้าซิตี้ย้ายเข้าไปเขาก็ไปได
น่ารัก้เนาะ
น่ารักใช่เด็กฟอร์ไอเด็กซิตี้ได้อยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะสั่งจากทางฝั่งฟอเรสไปหาแมตตี้แคชหรือว่าเป็นทางด้านของนิโก้ลูอิสครับ
อืม ค่ะ ครับทีนี้ค่ะมาต่อกันที่ข่าวของซิตี้กันบ้างนะคะตอนนี้ค่ะซิตี้ใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญากับลูอิสแล้วนะคะลิโก้ลูอิสนั่นเองใช่คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าฟอเรสให้ความสนใจสถานการณ์ของลิโก้
ครับ นิโก้ลูอิสฮะ อืม ถูกนะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวมาว่าฟอเรสจับตาดูสถานการณ์ของลิโก้ลูอิสอยู่
ครับ ไอ้ข่าวเมื่อกี้นี่แหละ <laughs>
ใช่แต่สุดท้ายค่ะหลายๆสื่อก็ออกมารายงานว่าซิตี้ใกล้บรรลุข้อตกลงกับลูอิสเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ซึ่งต่อให้ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นแต่การเจรจามีความคืบหน้ามากๆแล้วนะคะแล้วก็ที่เมื่อกี้เราคุยกันที่บอกว่าจริงๆอ่ะทางลูอิสเคยออกมาบอกว่าจริงๆอยากอยู่ซิตี้ต่อไม่อยากย้าย
อืม ต่อไปครับ เขาอยากอยู่
แต่ถ้าซิตี้อยากให้ย้ายเขาก็จะย้ายใช่ไหม
อืม ผมไปได้ครับเฮีย
อืมเนี่ยแหละคือความน่ารักของเขานะคะแต่ว่าปัจจุบันน่ะสัญญาของเขายังอยู่กับซิตี้จนถึงปี
ครับ
สองพันยี่สิบแปดนะ
อืม
และจากข่าวที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คาดว่าจะมีการขยายสัญญากันไปจนถึงปี
ฮะ
สองพันสามสิบ
โอ้โห
ซึ่งถ้าดูกันจริงๆแล้วลูอิสเนี่ยเป็นเด็กปั้นของสโมสรด้วยนะ
ครับใช่
อยู่กับซิตี้มาตั้งแต่อายุ แปด ขวบเลยนะคะ <laughs> เด็กมาก
เออ เด็กจริง
เออ แล้วก็ได้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในช่วงปี สอง องพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
อืม ฮะ
ซึ่งไอ้รายงานในการต่อสัญญาของลูอิสเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่ฟอเรสต์มาให้ความสนใจด้วย
อืม อ๋อพอรู้สึกว่ามันจะเสียไปเนี่ยเฮียเฮียจะเสียหนูไปเนี่ยเฮียก็เลยเสียลายหนู
เออ วันนี้เฮียมาบ่อยจัง
เฮียอยากอยู่กับหนูเฮียอยากอกกอกหนู
เอ
เฮียรักหนู
อ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูอิสกับซิตี้
ผมคิดอะไรเพิ่มมาหน่อยโทษทีใช่ใช่ ต่อมาข่าวเชลซีบอกว่าเชลซีเนี่ยขายนักเตะไม่พักเหมือนกัน
โอ้
ใช่ก็ล่าสุดมี here we go แล้วครับเบียริลบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเรนาโตเวกานักเตะของเชลซีค่าตัวประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์รวม add-on รวมโบนัสทั้งหลายเนี่ยแล้วก็มีเงื่อนไขในการขายในอนาคตด้วยเขาเรียกเขาเรียก buy back clause เหมือนว่าเขาจะมีแบบเงื่อนไขเอ้ยไม่ใช่ดิ
ครับ อะไรอ่ะ
sell by clause หรือเฮียทุกอย่างวะเออประมาณนี้ภาษาอังกฤษอะเอาภาษาไทยดีกว่าที่กูเข้าใจดีกว่า
เออ
ส่วนแบ่งในการขายอ่าหากเบียริวเนี่ยไปขายกับทีมอื่นเนี่ยซิตี้จะมีเปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์กลับมาด้วยนะครับผมแล้วก็คาดว่าเนี่ยจะเซ็นสัญญากับเบียริวเจ็ดปี
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็จะตรวจร่างกายกันวันนี้ด้วยนะครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าเวก้าเนี่ยใกล้เคียงกับสถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของสโมสร
โอ้
เออก็ยี่สิบหกล้านปอนด์ใช่เขาบอกเชลซีซื้อมาซื้อเวก้ามาในราคาสิบสองล้านปอนด์จากบาเซลเมื่อปีที่แล้ว
นี่ไงได้กำไร โอ้โห ปีเดียวได้กำไรขนาดนี้
ปีเดียวไม่ได้กำไรเท่าหนึ่ง
โอ้โห
อ่ะคิดดูง่ายๆใช่แล้วมันก็ต่อเนื่องเลยว่าการขายเวก้าไปทีมเนี่ยทำให้เชลซีเนี่ยมีสิมีสถิติการขายนักเตะไปแล้วราวๆ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์
โอ้ยท้อเสียท้อ
โอ้โหแม่งรวยจัดเลย
รวย
ซึ่งตอนนี้นะเชลซียังคงให้ความสนใจแล้วก็พิจารณาในการปิดดีลของอาเดฮันโด กานาโช ชาบี้ซิมอนอยู่นอกจากนี้เชลซียังพยายามพยายามปล่อยตัวนักเตะที่ไม่ใช้ไอ้พวกไลฮิมสเตอร์ลิงไอ้ที่เรารายงานไปเมื่อวานนี่แหละสเตอร์ลิงเบนชีเวลอาดีซาซี่แล้วก็นิโคลัสแจ็คสันเนี่ย
อย่า
ให้แบบ
ตึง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 
ออกไปจาก ยืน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  ยืนยืนแล้วนั่งตัก
ไม่ใช่
อ๋อขอโทษ <laughs> ก็พยายามแบบเคลียร์นักเตะที่ไม่ใช้ออกไปเขาจะได้บอกว่าเผื่อแบบไปเติมสล็อตอะไรตรงนู้นตรงนี้ได้
ค่ะ ยี่สิบห้าล้านไงที่มันเป็นช่องว่างระหว่างกันนาโชกับไง
แมนยูอะไรเงี้ยเออเนี่ยเอาตังค์ที่เวก้าเนี่ยมึงขายเวก้าได้มันก็มาโป๊ะซะใช่อย่างน้อยไปสี่สิบวะเชลซีเพื่อนเออกันเองเพื่อน
เออ เนอะ
ช่วยช่วยกัน
อยากขายแหละ
อยากขายมาก ใช่ใช่ก็เชลซีก็ประมาณนี้นะชอบนะผมชอบเชลซีข่าวชัดเจนซื้อคือซื้อแต่ขายเนี่ยมันได้กำไรเสมอโอ้โหเยี่ยมเลยตรงนี้
ครับ ใช่ สุดยอดข่าวต่อมาค่ะมาที่ข่าวนี้เลยนะคะ
ครับ งับ
คูริโอ เอนซิโซ นะคะ เมื่อกี้แก
งับ <laughs> ครับแบบใหม่งับ
เอนซิโซ นะคะ กองหน้าของไบรตันนั่นเองก็คือตอนนี้มีรายงานว่าเชลซีใกล้ปิดดีลแล้ว
ครับ
แต่พอปิดดีลเสร็จปุ๊บก็มีข่าวว่าจะส่งยืมให้กับเอ่อ
อืม ปล่อยยืม
จะมีการปล่อยยืมให้กับทางสตาร์บุกด้วย
ครับก็ทีมในเครือเป็นทีมลูกของเชลซีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ เขาเรียกว่าเป็น Academy เชลซี
ใช่ใช่ผู้บริหารเชลซีเขามีสองสโมสรไงเอ้ยอะคาเดมี่เชลซีจริงๆไม่ใช่ซาบู
ค่ะ เอาเหรอ
ไบรตัน
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเป็นอยู่ในเครือกันอยู่แล้วแล้วก็ทอดบอลลี่เป็นคนดูแลอยู่แล้ว
ใช่ เออ ใช่ไม่ไม่ดูแลแต่ท็อปลี่ชอบไบรตัน
อ๋อ
แต่แม่งมาซื้อเชลซีแล้วก็อยากได้นักเตะไบรตันนี่แฟนเชลซีเขาจะ
เออ เออ อา
ขนาน่นามท็อปลี่ประมาณนี้
โอเค
ใช่ใช่ก็
แต่ทำทีมถือว่าซื้อดีอ่ะก็โอเค
ซื้อดีเอนซิโซน่าสนใจนะเพราะเอนซิโซเนี่ยปีแล้วไอเอาเอาก่อนปีแล้วสิ
ค่ะ ครับ อืม
มันมีช่วงที่มันเก่ง
อืม
คือทรงไอเด็กคนนี้แม่งมีของว่ะใช่ของไบรตันยิงไกลได้ฟรีคิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจ็บไปพอเจ็บแล้วกลับมานี่มันไม่มีพื้นที่เล่นมันไม่มีพื้นที่เล่นแล้วก็ฟอร์มก็
ดีเลยใช่ อืม มันเออ ใช่ ฟอร์มเหมือนไม่เหมือนเดิม
ไม่ไม่เหมือนเดิมด้วยใช่แล้วก็ปีแล้วก็ปล่อยยืมไปอิปสวิช
ค่ะ
ก็ก็ไปช่วยให้อิปสวิชตกชั้น ยอกยอก
ไม่ใช่มาภาพรวมเฉยๆเออ
ภาพรวมภาพรวมมันไม่ดีใช่ใช่แต่เชลซีผมว่าซื้อเอนซิโซเนี่ยน่าสนใจก็ประมาณนี้เอนซิโซใช่น่าสนใจเป็นตัวที่น่าสนใจครับผมและข่าวสุดท้ายของวันนี้ลูกรักผมเอง
เออ ครับ ฮอยลุน
รัสมุสฮอยลุนเขามีรายงานว่าฮอยลุนได้แจ้งไปกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อีกประมาณสามสโมสรที่สนใจตัวเขาอยู่เนี่ยแจ้งให้ทราบกับนาโปลีไลป์ซิกเอซีมิลานทุกสโมสรที่สนใจตัวเขาถ้าคุณจะสนใจตัวผมคุณต้องซื้อขาดเท่านั้นจะไม่มีการปล่อยยืมแรงสิ้นและเขาต้องการความมั่นใจที่จะแบบที่จะได้ย้ายไปและได้เล่นน่ะก็คือผมจะไม่ปล่อยยืมในอนาคตคือถ้ามึงเอากูไปกูจะไม่กลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วคือก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมันจะได้แบบ
งับ ค่ะ อ่า อืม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  อ่า ก็ก็ชัดเจนกับอนาคตไงอย่างน้อยให้มีพื้นที่ให้เขาได้เล่นจริง
เออ ใช่แล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเขาเป็นเป็นเป็นตัวสำคัญของทีมจริงๆไม่ใช่แบบว่าทีมนู้นก็ยืมทีมนี้ก็ยืมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาคงรู้สึกว่ามันมันเขากลายเป็นคนคนไม่สำคัญไป
ๆอืมอืมอืม อืมอืม อืม
ใช่ครับก็ค่าตัวฮอยลุนเนี่ยแมนยูเนี่ยตั้งไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะจากตอนแรกซื้อมา
ค่ะ นะ
เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านนะเออก็ตอนนี้ลดลงมาเยอะมากแล้วสำหรับรัสมุดฮอยลุนนะครับข่าวก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราสองคนผิดพลาดประการ
อ๋อ ค่ะ ครับผม
<coughs> ผิดพลาดเรื่องคอกันเลย
<laughs> ที่ที่คอแกได้แหละกำลังจะพูดเลย
ถ้าผิดพลาดประการใดหรือรายงานที่มันไม่ถูกใจท่านไม่ถูกหูท่านก็ตั้งใจฟังดีๆ
ขออภัยด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อโทษครับขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้เราปรับตรงไหน
<laughs> คอตายเหนื่อยวะ
อยากให้เราปรับตรงไหนแก้ตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเราได้แต่เราจะปรับหรือแก้ไหมในอีกเรื่องนึง
ครับ เราเราจะปรับให้มันดีขึ้น
ไม่ไม่เราเราเราอยากเป็นตัวของตัวเองเราอยากเป็นตัวของตัวเองใช่
เหนื่อยกับแกว่ะ
เราชอบมีความเป็นตัวของตัวเอง
ก็อันไหนที่มันเป็นในทางที่ดีเราก็ปรับอย่างเงี้ย
แต่เราดูก่อนตรงนั้นจะดูก่อน
ตายซะ ตายซะ
เราจะดู
เหนื่อยมาก
ใช่ใช่เราดูก่อนว่าเออเราจะทำยังไงดี
เอาเป็นว่าพิมพ์เข้ามาก่อนพิมพ์เข้ามาก่อนเราจะได้เป็นการเปิดการมองเห็นให้เราด้วยคลิปเราจะได้ถูกดันขึ้นหน้าฟีดด้วยนะคะ
ใช่เตือนบอกเราได้บอกได้ ถูกต้องครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคลิปอ่า challenge
คลิปโป๊อ๋อไม่ใช่
challenge challenge ทุกวันศุกร์เราจะพยายามแบบถ้าศุกร์ไหนได้นะเราจะพยายามลง
ลง challenge
challenge หรือเป็นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มาผ่อนคลายสมองคุณผู้ชมจะไม่ต้องแบบรับข้อมูลฟุตบอลเยอะเกินไปเดี๋ยวแบบเดี๋ยวอ้องกันไปก่อนอะไรอย่างงี้
อ่า เหมือนเราสองคนที่ออง
ใช่ใช่อ้องอ้องกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตาม
ค่ะ
NR ให้ครบทุกช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Instagram แล้วก็ X หรือ Twitter
ครับผม
ใครที่ไม่กดติดตาม NR ฝากกดติดตาม NR ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฝากด้วยค่ะ
Subscribe กับช่อง NR ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจโดยน้อยให้กับลี่เล้ง
อืม และพี่กุ๊กและทีมงาน NR ทุกคนด้วยค่ะ
ไม่ต้องเป็นกำลังใจให้ผมผมใช้ชีวิตอยู่ของผมได้
โอ้ยแก ตายตายเศร้าเนี่ย <laughs> บอกเลย เหนื่อย ไป
ฝากด้วยวันนี้เราสองคนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับแล้วก็คุณนิกรยังไม่อยู่เหมือนเดิมเผื่อมีใครถาม
ครับ สวัสดีค่ะ อ่าใช่ ครับผม
และดูมาถึงตรงนี้ใช่ใช่ครับไปงานวัดกลับไปงานวัดแถวบ้านกับเพื่อน
จับ อ่า
เออทีนี้เขาบอกว่าวันเนี้ยผีดุมาก
เฮ้ยแล้วคุณกล้าไปเหรอ
เออผมว่าเดินเดินเดินแบบเดินกลางกลางคืนเงี้ยเดินเดินเดินอ่ะแบบเฮียดุจริง
โอ้ อ่า เฮ้ย
เจ้าวาดโคตรดุเลยเออบอกเฮ้ยมาเดินอะไรตรงนี้วะเออบ้าว่ะ
เบานะ เบานะ <laughs> ว่าเบามากเลยนะ
<coughs> ร้านข้าวแถวบ้านผมดิ
อืม
เมื่อก่อนแบบร้านมันมีอะไรอ่ะเป็นเพิงเล็กๆเออแบบขายข้าวตามสั่งเป็นเพิงเล็กๆอย่างเงี้ยทุกวันนี้โอ้โหขายดิบขายดีเลยตอน้นี้เป็นอัคคีภัยไปแล้ว
อืม อืม โอ เพิ่งใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ล่าสุด
เอาดีๆสักอันวะ
ไอ้หนุ่ม ไอ้ไอ้หนุ่มคนหนึ่งอ่านี้อ่านี้ดีจัดเลย
อ่ามา
เออไอ้หนุ่มคนหนึ่งมันแบบ
มา
เมียมันบอกตอนเช้าก่อนไปทำงานว่าที่รักวันนี้ตั้งใจทำงานนะ
โอ้ยน่ารัก
เลยแต่ตอนเย็นอ่ะเขาอ่ะใส่ชุดจีนรอ
โอ้ย
โอ้โหผัวแม่งบอกโอ้โหเอาละมึงงานเนี้ย
เออ
จีบเฮามัดจุกต้องมาแล้วโอ้โหเอาหมวยมาเลยอ่ะ
เออแน่นๆจ้ะ
กลับมาถึงเมียใส่ฮู้ดใส่แมสใส่แว่นดำแขนเสื้อแขนยาวขายาว แม่งแต่งตัวเป็นคอลเซ็นเตอร์ <laughs> จีนจัดเลยอ่ะ
นึกว่าเจ๊หง
จีนจีนจีนแต่งตัวเป็นคอลเซ็นเตอร์จีน
อ๋อเหรอ อันนี้ดีแล้วใช่ไหม
ดีดี ไอ้ทีนี้มันเส้นตื่นไหม <laughs>